ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพบกับบรรดาท่านหัไลายในเรื่องราวของท่นานโชติกาเศรษฐีต่อเนื้อความต่อกอ็มีวมา่าเมื่อท่านมหาเศรษฐีได้ซื้อผ้ากำพลราคาหนึ่งแสน ที่เขาทําท่าเบ่งว่าผ้าของเขาราคามันมากมายเหลือเกินเมื่อขายไม่ได้ก็จะเผาไฟเสียให้ท่านมาหาเศรษฐีมอบผ้านั้นให้คนใช้คนใช้ก็ร้องไห้วา่าผ้าน่นอยาแบบนี้แล้วเว้นนั้นว่าในที่สุดท่านมาหาเศรษฐีก็บอกว่าเอาไปไม่ใช่ไปนุ่งไปห่มนะหนู เอาไปเพื่อทำผ้าเช็ดเท้าเวลาที่เธอจะนอนเธอล้างเท้าในน้ำหอมแล้วผ้าพนี้วาไว้ข้างที่นอนไปนเช็ดเท้าสาวช้ยก็บอกว่าถ้าเมตตาขนาดนั้นพอทำได้จา้าค่ะถึงแม้ว่ามันจะหยาบมันจะเลวว่าผ้าที่มีอยู่แล้วก็ไ,ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอเช็ดเท้าได้เป็นนั้นว่าชายทั้งหลายเหล่านั้นก็ตกใจ คิดไม่ถึงจึงได้ไปสู่สำนักหลังจากนั้นเขาจึงได้ไปสู่สำนักขอเศรษฐีของตนคือกลับเห็นสภาพไปนั้นก็กลับมาสนวนบารีท่านโอโหฟังขัดขัดเหลือเกินจึงได้กลับไปหาเจ้านายเมื่อเจ้านายถามเขาเนี่กลับเดินมาถามว่าพอท่างหลายตระกูลเศรษฐีที่พวกเจ้า ไปพบมาอีกจะมีไหมมันดาผู้คนใช้ทั้งหลายด้านนั้นก็บอกมีขอรับนายโอ้โหเจ้านายขอรับสําหรับสมบัติของท่านเนี่ยที่ว่ารวยเนี่ยมันเทียบกับเขาไม่ได้หรอกขอรับความจริงสํานวนเมื่อวานนี้เขาพูดอย่างนี้แล้วก็ดูบาลีไม่ทัน ดูบาลีแล้วกับภาษาไทยมัชัดไม่ทันเลยพูดเกียกับหน่อยเพราะเจ้านายคอรับที่ว่าสมบัติที่ท่านมีเนี่ยมันไม่เท่ากับผีหนึ่งเขาเศรษฐีที่ไปพบเศรษฐีที่ไปพบคือคนนั้นมีทรัพย์มหาศาลมีชื่อชื่อของท่านมีนามว่าชื่อโชติกาเศรษฐี มีสำนักอยู่ในกรงาราชากห์แล้วจึงคุยถึงสมบัติในเมืองและในในบ้านของท่านโชติกาเศรษฐีให้ฟังแล้วก็บอกให้ฟังว่าไอ้ภาพเพื้นราคาหนึแสนนั่นนะ่ะก็ซื้อมาให้คนใช้ที่สำหรับทำความสะอาดจากเยื่อหน้าประตูอีหนูพอรับเข้า้ะร้องไห้โฮเลยเสีย,ยใจว่าเจ้านายให้ของเหลว ท่านมหาเศรษฐีได้ฟังคําบอกเล่าของคนรับใช้เหล่านั้นแล้วก็ดีใจนี่แปลกไหมท่านมีมุตุตาจิตแสดงว่าท่านชาดินเศรษฐีเนี่ยท่านเป็นคนที่ทรงรมีหารสีได้ดีมากไม่ใช่เป็นั่งเบ่งว่าทรัพย์ของตัวมีมากนะท่านไม่ได้คิดอย่างนั้นท่านมีความประสงค์ว่าต้องการมาใครเนอที่มีทรัพย์คล้ายๆเรานี่มีหรือไม่ ท่านเดีนี้คิดว่าบัดนี้เราจะบวชได้แล้วเพื่อท่านอยากจะบวชเพราะว่าผมเห็นคนมีทรัพย์มากกว่าท่านถ้ามีท่านมีทรัพย์น้อยแล้วก็ท่านก็บวชไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเศรษฐีมีแต่ท่านคนเดียวลูกคงจะไม่บวชนี่คนที่มีทรัพย์มากกว่าท่านท่านตั้งใจจะบวชแต่คิดว่าลูกคงคงจะยอมให้บวช ท่านยังไปสู่สำนักของพระราชาและยังกราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพข้าพระองค์มีความประสงค์จะบวชพระพุทธเจ้าค่าพระราชาก็ตัดว่าดีแล้วธรรมาเสถีจงบวชเถิดแล่อท่านเสถีนั้นไปสู่เรือนแล้วได้เรียกบุตรทั้งหลายทั้งหมดมาแล้วก็บอกแล้วก็วางจอบที่มีด้ามไว้โวยทองคำ ตัวจอบเป็นเพชรโอ้โหนี่จะไปฟันอะไรกันนะเนี่ยถ้าวางเพล่เพลยแล้วก็หมดแล้วขอบคุณเลยดั้มทำได้ทองคําตัวจอบทําได้เพชรถ้าวางไว้ที่มือข้าชายคนใหญ่แล้วจึงกล่าวว่าพ่อเจ้าจงขุดเอาลิ่มทองจากภูเขาทองที่หลังเรือนอ๋อ ให้ทองคำนี่เะอคืนขุดได้จอบธรรมดามันขุดไม่ไหวต้องใช้เพชรตัดเนาะแม่เออเราได้ได้แค่จอบกับด้านจอบก็พอนะอันนี้ันบาวางไม่บอกกับบุกชัยกูใหญ่ว่าเจ้าจงขุดเอาลิ่มทองจากภูเขาทองที่หลังเลนขุดเอาตาลชอบใจเดี๋ลูกชยัย แล้วลูกชายคนใหญ่คนนั้นถือเอาจอบไปแต่ไปสับโคเขาทองเวลาที่เขาสับวกเขาทองนั้นท่านบอกว่ามันเหมือนกับเวลาที่เขาสับที่หินดานเนี่ยมันไม่เข้าปับป๊บปับป๊บปับ๊บปั๊บบไม่แตกมันไม่บินเพราะว่าทองได้เกิดมาสําหรับคนบุคคลผู้มีบุญเท่านั้น ท่านเศรษฐีรับจอบจากมือของลูกชายคนใหญ่คนนั้นมาเห็นลูกชายฟันไม่ไหวแท้ไม่ออกจึีไดนี้ส่งให้ในมือของลูกชายคนกลางลูกชายคนกลางก็ล่อแบบท่านเอสับทองอยู่สับเท่าไรเท่าไรพอมันก็ไม่ออกต่อไปท่านเศรษฐีก็ส่งจอบให้กับลูกชายคนเล็กอีรูปเดียวก็นั่นแหละก็เอาไม่ไหวอีกลําดับนั้นท่านมาหาเศรษฐียึงกล่าวลูกชายคนเล็กว่า นี่มาที่พรอคุณลูกชายจงม,มาพอแล้วทรัพย์ประมาณเท่านี้นี่หมายความว่าไอ้รั์ที่เขาขุดป๊อปป๊อปป๊อป๊ไม่ใช่ไม่ออกเลยไม่แข็งจัดมันได้คนละหน่อยแล้วนิดตะนิดละน้อยแต่คนเล็กก็น้อยไม่เหมือนกัขุดดินเหนียวก็พอทรับประมาณเท่านี้น มันก็พอแล้วแล้วยังเรียกพี่ชายทั้งสองคนมาเรียกว่าลูกเรียกลูกอีสองคนเขามาคือลูกผู้เป็นพี่นะแล้วก็เมื่อเขามาแล้วก็บอกว่าผู้เขาทองลูกนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อผูวเจ้าเขาเกิดมาเพื่อพ่อและลูกชายคนเล็กในหมายความลูกชายคนใหญ่คนดีลูกชายคนรองคนดีฟันไม่ออก มาลูกตู้ชายคนเล็กปั่นทองออกแล้วท่านยังกล่าวว่าพวกเจ้าจงใช้สอยรวมกันกับลูกชายคนเล็กนะนี่หมายความว่าคนสองคนไม่มีบุญพอที่ปกครองภูเขาภูเขาทองแต่ว,ว่าคนเล็กมีบุญพอที่ปกครองได้ฉะนั้นให้ลูกชายคนเล็กถือเป็นเจ้าของแต่ว,ว่าการใช้สอยและทรัพย์สินถือเป็นสากรณ์ร่วมกัน หมายความไม่กีดไม่กันกันแบ่งกันใช้บรรดาลูกทั้งสองคนยังถามว่าเป็นท่ออะไรพวกเขาทองยันได้เกิดขึ้นเอาลูกทั้งหมด่ะเขาถามพร้อมกันนะมั้งอาจจะเป็นลูกคนเดียวจะดันพูดกันเหมือนกันมันก็น่ากลัวจะไม่ถูก เอเขา,เาทางว่าจะถามว่ามีคําถามครับว่าเพราะเหตุใดพวกเขาทองจึงเกิดเพื่อบิดาเนี่ยก็ลูกชายคนเล็กเท่านั้นตอนนี้เป็นคําถามเขาตอบท่าตอบว่าเป็นเหตุเพราะชผดินเศรษฐีนี่จึงถูกโยนลงไปแล้วไปในน้ําแล้วเกิดขึ้นแล้วอะไรนี่เนะเาะอ๋อ เขาถามว่าเพราะอะไรพวกเขาทอนจึงเกิดขึ้นเพื่อวิดาและลูกคนเล็กเท่านั้นแล้วก็ถามว่าเพราะอะไรชดินเศรษฐีจึงถูกโยนลงไปในน้ำในเวลาที่เกิดขึ้นแล้วไม่ว่าเวลาที่เขาเกิดใหม่เขาถูกจับตัวไปน้ำมีคำแก้ว่าเพราะกรรมที่ทนตนทำแล้วนั่นเองพอเถอะยัง ก็น่าจะตอบให้มันชัดก,กว่านี้นี่ตอบอย่างนี้ไม่รู้เรื่องอา้าไม่รู้เรื่องก่อนทีหลังท่านยังไงต้องดูบุพกรรมกับทีให้บอกเพราะกรรมที่ตนทําแล้วคือที่ชะดินเศรษฐีเขาทาแล้วให้กรรมที่ทําแล้วเนี่ยก็ทํากันยังไงก็ดูกันต่อไปมันดูบุพกรรมของชะดินเศรษฐีตามเรื่องราวบุพกรรมที่กล่าวเ็าเท่านกล่าวเป็นความพิสดารไม่ว่า เมื่อมาหาชนกำลังสร้างเจดีย์ของพระกัดศพสมมาสมพุทธเจ้าอยู่พระขีนาศคือพระอระหันต์องค์หนึ่งขีนาศก็คือพระอระหันต์องค์หนึ่งท่านไปสู่เจดีย์สถานดูแลบริเวณเจดีย์ยิ่งถามว่าพอทางไหลห้ยไรมุกทางทิศต้นดอนเจดีย์นั้น จึงยังไม่ก่อขึ้นอันดาประชาชนนั่งไหลที่นี้บอกว่าทองยังไม่พอพอรักพระขีนาาศคือพระอรหันต์ตรงนั้นที่นี่กล่าวว่าฉันจะเข้าไปสู่ภายในบ้านและจะชักชวนพวกท่านจงทำกรรมโดยออเอื้อเฟื้อเถิดหมายความว่าจะไปชักชวนชาวบ,บ้านให้ช่วยกันมาทำบุญ หาทองไม้พอสําหรับเจดียวนั้นท่านทั้งหลายจงทําด้วยความตั้งใจดีคาว่าเอื้อเฟื้อในตั้งใจดีให้กล่าวอย่างนั้นแล้วข้าท่านก็เข้าไปสู่ในเมืองชักชนมาหาชนว่าพ่อแม่ทั้งหลายทองที่หน้ามุขข้างหนึ่งเจดีย์ของพวกเรายังไม่พอขอท่านยังรู้ทองเถิดได้ไปสู่ อาณลู้ทองเถิดอาไวแล้วขอท่านจงรู้ว่าเราเวลานี้ต้องการยาทองไปทำเจดีใครมีทองมั่งก็ไปก็แล้วกันไอสัตว์ต้นตอของท่านบอกท่านขอท่านย่งรู้ทองเถอดเมื่อท่านได้ไปสู่แต่กนูนายช่างทองแล้วคอยนายช่างทองกําลังนั่งทะเลาะก,กับมัญญาอยู่ในขณนะนั้นนี่ตัองระดีนะเป็นบุพกรรมของเชดินเศรษฐี เวลานั้นในแช่งทองกำลังนั่งทะเลาะอยู่กับเมียเรื่อข้าไปเ,เอ้าพระเทระจรึงเข้าไปหาเขานี่ไปหาเวลาที่เขาทะเลาะกันแล้วไม่ถูกเอ,อ,อกาอกจฉาอับบานก็ดีแล้วนี่ <c oughs> เวลาที่เขาทะเลาะกันย่องเข้าไปทําไมก็ไม่ทราบแต่ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ท่านต้องรู้ <c oughs> ก็ไม่แน่นักเหมือนกันพระอรหันต์บางท่านก็ไม่รู้แต่ความจริงพระอรหันต์ย่อมมีมันญาติ จะต้องรู้แต่การเข้าไปของท่านต้องมีต้องมีเหตุมีผลถ้าไม่มีเหตุมีผลท่านไม่เข้าไปพระหันไม่ต้องการประจบใครแล้วพร,ระหันท่านยังก,รรกล่าวว่าทองสําหรับทำหน้ามุกที่พระจะดีที่ท่านนั่งหลายรับไว้วันนึงยัง,ยงไม่พอการที่ท่านรู้ทองนั้นย่อมควรหม้สัตว์เนี่ยไม่เลิกสักที หมายความว่าทาาว่าท่านมีทองแล้วก็มาช่วยกันเอามาผสมมาเสกข้าแล้วก็เอาไปรวมกันเข้ามันจะพอทําให้เป็นพอเหมาะพอดีเท่านี้เองนะแม้ใช้สรรการที่ท่านรู้ทองนั้นย่อมคนเอาซะง,ง่ายๆเข้าไเอาอนี่ตันปีนายช่างทอง เขากล่าวด้วยความโกรธแม่นี่เขา,กาโกรธเมียเขาอยู่นะแล้วกล่าวความโกรธกับเมียเขาว่าท่านจงโยนพระสั์สันดาของท่านลงไปในน้าซะก็แล้วกันนี่เขากําลังทะเลาะกับลูกกับเมียเขานี่ยถ้าจะความจริงมันก็ไม่น่าสไม่ไม,ไม่ไม่สมควรเหมือนกันเขาโกรธอยู่แล้วเนี่ยเวลาไปยุ่งแบบนั้นไอารมณ์อารมณ์โกรธมันก็ยังมี เขายิงบอกว่านี่ระเรื่องทองนั่นเธอนนยอย่ายุ่งเลยจงเอาเราผู้ใเจ้าคพืนท่าน,นโยนทิ้งน้ำไปเสียแล้วกันเลยกันว่ากับภาษาไทยแต่แท้ในวลีทึงกล่าวว่าเวลานั้นต้องเมียนะอ๋อเขาไม่ได้บอกกับพระหรอกโอ้โหท่านเขียนไม่ยากจริงๆเขากําลังด่าอยู่กับเมียน,นี่พอพระมาบอกเจ้าทองไปทําเช็นดี สำหรับบรรจุกันดูพระพุทธเจ้าเขากโกรธเมียอยู่แล้วเขาบอกเมียบอกเออนี่เธอเอาพระพุทธจเจ้าของเธอในโยนทิ้งน้ำมาสักเถอะแต่ว่าในเวลานั้นเมียจเนล่าเขาว่าท่านทํากรรมอย่างสาหัสยิ่งท่านกโกรธทีฉทฉ่ฉันท่านควรจะด่าฉันสิควรจะขี้เนี่ยตีฉันเท่านั้น แล้วทําไมท่านจึงไปทําจองเวรจองกรรมกับพระพุทธเจ้าทั้งทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันโอ้โหในเมียเขาฉลาดจริงๆนะนี่บอกเจ้าเอาจงเอาพระพุทธเจ้าของเจ้าประโยชน์น้ำทิ้งเสียนี่ก็หมายความพระพุทธเจ้าทั้งหมดที่เป็นอนดีตที่ล่วงแล้วมาด้วยทั้งที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึงด้วย ทพระพุทธเจ้าที่เป็นปันจจุบันด้วยเนี่ยเมียเขาฉลาดเนียแต่มา,าพูดนี่ยังมีความรู้สึกนึกไม่ถึงเลยคิดว่าถ้าเขา,าพูดว่าพระพุทธเจ้าคนจะหมายองค์ปัจจุบันแต่ที่ไหนได้เมียนี่เป็นนักปราดจริงๆว่าท่านไม่ควรจะปรามาทพระพุทธเจ้าทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันทั้งหมดเลยเนี่ไม่น่าจะทําอย่างนั้น ในเวลานั่นเองในช่างทองถึงเขาก็มีความสลดใจเพราะถ้อยคำเขามีคันเพราะเมียพูดมีเหตุมีผลที่นี่กล่าวก็มีว่าเพาไม่ไช่ที่นี่กล่าวกับว่าเมืข,ขีณน่าศพคือพระนว่าท่านเ้าค้าขอท่านยังอดโทษแก่กับผมเถิดแล้วก็หมอบลงแทบเท้าของประเถระ ความจริงที่เขาพูดนั่นเขาพูดแดกดันพระมหาเทระที่เข้าไปขอท่องคําจะมาทําเจดีย์แต่ว่าคาพูดของเขานั่นดันไปนด่าเอาพระพุทธเจ้าเขาไม่ได้ด่าพราะมหาเทระะเมีเตือนก็มีความรู้สึกก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดีน่ารักเหมือนกันเมื่อผิดแล้วก็ยอมรับผิดพระเทระจีนีกล่าวว่าโยม ฉันไม่ได้ถูกท่านด่านี่ท่านยังไม่ได้ด่าฉันแล้วท่านก็เวลาเมื่อกี้นี้ท่านด่าพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านจะขอเข้ามาโทษท่านก็ต้องเข้ามาโทษต่อพระพุทธเจ้าขอให้พระพุทธเจ้าอดโทษกันแล้วกันนั่นสิยุ่งแล้วในช่างทองก็เห็นท่าไม่ได้ความ จึงกล่าวว่าท่านจะขอท่านขอรับก็ผมจะขอโทษพระพุทธเจ้าได้ยังไงจึงจะทําให้พระพุทธเจ้าอดทนได้ท่านมหาเทระจึงกล่าวว่าท่านจงทําหม้อดอกไม้ทองคำสามหม้อมันจุเข้าไว้ภายในที่บรรจุพระบรมราธาตุแล้วจงเป็นผู้มีผ้านน่งอันชุม่ม มีผมชุม่มแล้วก็ไปขอก็มาองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้โทษใโยมมีผ้าหน่องอันชุม่มมีผมชุม่มนี่น่ากลัวจะต้องเอาจุ่มน้ำหรือมั้งเอาหมายความว่ามีผ้าเปียกมีผมเปียกมีกายเปียกมันเย็นๆย็นทำใจสบายแล้วก็ไปขอก็มาโทษต่อพระพุทธเจ้าเถิดนี่จำมาให้ดีนะ เวลาที่เราประมาต,ต่อพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าต้องทําแบบนี้นะถ้าไม่ทําแบบนี้ก็ไม่ถูกได้หม้อทองคำสามหม้อนี่นะสิเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้ามันมีทองคําจริงๆไม่มีก็เอาหม้อที่เขาทาในโดหาหรือทําทในดินแต่ปิดทองก็ใช้ได้เป็นทองคํำไม่กันเพราะเรารวยไม่พอ เมื่อพระท่านแนะนําแบบนั้นแล้วท,ท่านชาช่างทองก็รับวันดีแล้วขอรับเมื่อจะทาดอกไม้ทองคําเขายังเรียกบุชายคนใหญ่เขามีลูกสามคนเรียกบกคุคคนใหญ่มาแล้วกล่าวว่ามานี่น้นะพ่อดอกไม้เหล่านี้มานมานี่สิพ่อพ่อได้กล่าว คำพูดกับพระพุทธเจ้าคือเป็นการจองเวรพระพุทธเจ้าวไว้ชัดว่าเป็นเวรที่มีความสําคัญเพราะฉะนั้นพ่อจากจากทาดอกไม้ทั้งหลายเหล่านี้บรรจุที่พระบรมมรนาเข้าไปบรรจุที่บรรจุพระบรมธาตุขององค์สมเด็จระสมาสมพุทธเจ้าเพื่อให้องค์สมเด็จระสมาสมุทธเจ้าอดทนให้ แม่เจ้าก็จงเป็นสหายกับเราก็ทําร่วมกับพอ่อสำหรับลูกชายคนใหญ่นั้นเขาบอกว่าพอ่พอก็พอ่อจะใช้ฉันพ่อไม่ได้ใช้ฉันให้กล่าวคาที่เป็นเวรเป็นกรรมแบบนั้นนี่หมายความว่าไอ้ท่อยคําที่พ่อกล่าวไปเป็นการปราโมทยคุณพระททรัตนตรัยนี่พ่อไม่ได้บอกให้เขากล่าว ื่อพ่อพูดคนเดียวพ่อก็ทําคนเดียวก็แล้วกันพ่ออยากไปตาหนิพระพุทธเจา้าแล้วเขาก็ไม่ยอมทําด้วยนายช่างทอกยกงเรียกเรียกลูกชายคนกลางมาแล้วก็ถามอย่างพูดแบบนั้นลูกชายคนกลางบอกฉันก็ไม่เอาพ่ออยากปากเสียคนเดียวพ่อก็ทําไปก็นแล้วกันฉันไม่ยอมยุ่งด้วยไม่ทําไม่เท็มนะเป็นเรื่องของพ่อนี่ ในช่างทองยิงเนเรียกลูกชายของเล็กมาคิดว่าธ้ามันดาว่ากิจที่จะเกิดขึ้นสําหรับลูกชายของเล็กนะเมื่อพ่อเรียกมาแล้วก็มานั่งคิดในใจว่าถ้ามันดากิจที่เกิดขึ้นกับบินดามันดาย่อมเป็นภาระของบที่จ้งช่วยนี่เขาลูกดีจริงๆนะเป็นโลกที่มีความกตัญญูรู้คุณจัดว่าเป็นโลกผู้ประเสรศิฐตามที่หปฏิบัติ ที่เหตุนี้แปลว่าครวญคนปฏิบัติคือคนเลี้ยงบิดามารดาให้เป็นสุขทำกิจของท่านนี่เป็นเรื่องของลูกที่ต้องทำอย่างนี้ลูกดีลูกก็เล็กนั้นดีคิดว่าธัมมรดากิจการงานต่างๆที่บิดาจะต้องทำก็ถือว่ายมเป็นภาระของลูกที่จะต้องทำึจงจยชื่อว่าเป็นคนรักพ่อรักแม่มีความกตัญญูรู้คุณพ่อคุณแม่ นี่พูดอย่างนี้สนแสดงวรนณเสือหายไปมองไม่ทันจึงได้พยายามช่วยทําดอกไม้ทองคํากับห่อแล้วในช่างทองก็เอาหมอกเอามอดอกไม้พอทำหม้อดอกไม้ขนาดคืบหนึ่งสามหมอ้อโอ้ไม่โตเลยทำให้เต็มทำด้วยทองแลันไปบรรจุที่บรรจุพระสาษีนิกธาต มีผ้านุ่งชุม่มมีผมชุม่มไปขอก็มาโทษต่อองค์สมเด็จตัวสัมมาสมพุติเจ้าให้อดโทษเขาได้ผูกโยนลงไปอ๋อเขาได้ถูกผูกโยนลงไปในน้ําในเวลาที่เกิดขึ้นมาจิตรั้งนี่หมายความวาเพียงแค่ถ้อยคําว่าเจ้าจงเอาพระพุทธเจ้าของเจ้าโยนลงไปในน้ํานั่นแหละเพราะกรรมที่พูดเท่านี้นะ เกิดมาแล้วเจ็ดอันตรภูมิเจ็ดครั้งเขาก็ถูกโยนลงในน้ำเจ็ดครั้งแล้วก็ในอันตภาพของเขาที่ตั้งอยู่ด้านในที่สุดแม้ในบัดนี้ก็ถูกโยนลงไปในน้าเพราะผลของกรรมนั่นเหมือนกันหมายความว่าถูกโยนมาแล้วเจ็ดครั้งนี่เป็นครั้งที่แปดเกิดมาแล้วก็ถูกโยนไปในครั้งที่ถูกโยนไปในน้ำเหมือนกัน สมบัติสำหรับบุตรของเขาสองคนคนใดที่ไม่ปรารถนาจะเป็นหายไม่วามบุตรครูชายคนโตก็ดีลูกชายคนกลางก็ดีเวลาที่ทำดอกไม้ทองคำคือไม่ยอมทำด้วยเพราะเหตุนั้นพวกเขาต้องคำจริงไม่เกิดสำหรับบุตรสองคนนั้นอ๋อเห็นไหม ในเรื่องทองคําชํานแรกสมออทองคานี่ปลูขึ้นมาก็เพราะหม้อทองคําดอกไม้ทองคํานั้นแต่ลูกชายคนเล็กแต่เกิดมาสําหรับลูกชายคนเล็กเพราะว่าชื่อว่าเขาช่วยพ่อช่วยแม่ทําดอกไม้ถือว่าเป็นภารากิจร่วมกันกบิดาอ้ยอ่านเหนื่อยจริงๆในตอนนี้ว่าข้อดังกล่าวว่าชดินเศรษฐีเอาบทได้มรรลุอรหรันต์ เสรีฐีนั้นพร่ำสอนุตรแลว้วเข้าไปบวชในสนักของพระพุทธเจ้าบรรลุอรหันต์แล้วโดยสองสามวันเท่านั้นนี่ฟังนะจําให้ดีนะนะักปฏิบัติฟังกันเกือบตายสงสยัยก็อยู่นั่นไม่ต้องไปไหนไอตัวสงสัยไม่มีทางจะไปนี่ก็บวชสองสามวันก็บรรลุอรหันต์ด้วยประการชน,นีต้องรีบอ่านแลว้วเพราะเวลาใกล้เต็มที เรงกล่าวว่าในสมัยอื่นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเที่ยวไปบินฑบตัตพร้อมไปด้วยพิสูนห้าร้อยรูปได้เสด็จไปสู่เรืองของบุตรชายของเศรษฐของท่านเศรษฐีนั่นบุตรทั้งหลายเหล่านั้นได้ถวายบินฑบ,บัตแก่บรรดาพิสูนสงมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานตลอดเวลาครึ่งเดือนีิสูจท,ทั้งหลายสนทานา,นานในโลงธรรมว่าชาติวิิละ ดูก่นชนินผู้มีอายุก็แม้ในวันนี้ความทะยานอยากในภูเขาทองแปดสิบศอกแล้วก็ในบุตรทั้งหลายของท่านยังมีอยู่หรือไม่ความความรักความปรารถนาในภูเขาทองสูงสูงกว้างยาวแปดสิบศอกแลวความห่วงใย,ยอะไรในลูกของท่านหลายยังมีอยู่หรือเปล่าท่านพระชนินยินแกล่าวว่าท่านผู้มีอายุตัณหาหรือมานะ ตัณหาคือความอยากมานะความยึดถือในภูเขาทองระบุตรเหล่านัน้นของผมไม่มีครักมันได้วิสุินั้นหลายแล้วนั้นยังกล่าวว่าพระชด,ดินเถระนี่พูดไม่จริงยายกรตนเป็นพระราหันนี่เขาบอกแล้วยังว่าอีกนะแพราะน้นพระทั้งหลายแล้วนั้นไม่ใช่พระราหันถ้าพระราหันฟังแล้วก็ไม่คัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมประดับคำนั้นเมดาบิสุิ์ทั้งหลายแล้วยังได้แต่แก่บิสุิทั้งหลายว่าตัณหาหรือมานะในมูพูเขาทองระบุนั้นไม่มีสำหรับพระชดินชื่อเป็นลูกของเรายัางนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงแสดงธรรมยังได้ตัดเป็นคาถาโดยย่อ,อว่าผู้ใดละตัณหาในโลกนี้ได้แล้วเป็นผู้ไม่มีเรือน เว้นเชยนได้แล้วเราเรียกผู้นั้นซึ่งมีตัณหาและพบอันสินแล้วว่าเป็นพรามคำว่าพรามนี่พระพุทธเจ้าหมายความว่าประเสริฐตอนนี้เวลาเลยนาทีครึ่งก็เป็นนั้นว่าขอเตือนบรรดาท่านนักปฏิบัติทั้งหลายที่ฟังกันอยู่เสมอได้ยินกันอยู่เสมอเรื่องข้อแห่งการปฏิบัติ แล้วก็ยังไม่เข้าใจเวลาปฏิบัติเพื่อมรักเพื่อผลนี่จงอย่าห่วงใยในตนถ้าจงอย่าตั้งใจไว้ในอื่นการปฏิบัติเรามีความมุ่งหมายโดยเฉพาะคือมรรคผลอยาวน้อยน้อยก็ทําตนไห้ถึงพระโสดาบันจงพยายามจําไว้เฉพาะจุดว่าเราจะเอาจุดนี้ให้ได้หนึ่งพระโสดาบันมีอะไร ละสังโยก์สามคือสกายยทิฏฐิวิจิกิจชาศีลปตาปรามาตความจริงฟังยางนี้ก็ยากทั้งกล่าวว่าพระโสดากศกิธาคามีเป็นผู้ทรงอธิศีลหมายได้ว่ามีศีนหนักมาในด่างศีลมีศีนบริสุทธิ์พระนาคามีทรงอธิจิตคือมีวิปัสสนาญาณด้วยมีฌานมั่นคงด้วย พระอรหรันต์ทรงอธิปัญญามีปัญญาเฉล่ยฉลาดสามารถตัดตัณหาในเด็กขาดตัดมานณในเด็กขาดคือหมายความว่าทรงอริยสัจเต็มที่อย่างนี้องค์สมเด็จพระมหามุนีเรียกว่าพระอรหรรันต์อาณาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเพราะเวลามเหลือน,น้อยเลยย่อไวเพียงตท่นี้สำหรับวันนี้เรื่องนี้ยังไม่จบนะ เรื่องโชว์กาเศรษฐีนี่ยังไม่จบแต่จบตอนบุพกรรมของชะดินสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บ,บรรดาเป็นพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี